จ้าวันนี้ยายติ๋วพามาผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ จ้า อ้าว กระเทียมลงทำ ข้าวกล่องนะคะ จะพริกลง อันนี้เผ็ดปานกลางนะคะ หอม หมูกรอบลงพริกลงหอมใหญ่ลงจ้ะ น้ำนิดนึง เครื่องปรุงผงชูรสน้ำมันหอย รสดีซีอิ๊วดำนิดนึงจ้ะ ลงไปเลยพร้อมกันเลยนะคะซอสปรุงรสค่ะ กะเพราลงแล้วค่ะ ง่ายๆเลยนะคะรวดเร็วทันใจเลยค่ะ นี่คือราดข้าวกล่องหนึ่งนะคะ จ้า เสร็จแล้วค่ะ แต่เราห่อแยกข้าวนะคะผัดห่อแยกข้าวค่ะ ร้านเราคือไม่ห่อเลยนะคะตักตามสบายเลยค่ะ นี่ค่ะ เราไม่ราดใส่ข้าวไปเลยนะคะ ร้านยายติ๋วทำแยกค่ะ อ่า ข้าวกล่องแต่แยกนะคะจ้า จ้านี่นะคะคือกล่องหนึ่งนะคะ ข้าวกล่องหนึ่ง จ้า นี่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็พับลงจ้ะ แล้วก็นี่คือหนึ่งชุดนะคะ นี่คือใส่ถุงไว้เลยค่ะ เตรียมใส่ถุงไว้เลย นี่ค่ะ หนึ่งชุดค่ะเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทค่ะ ข้าวผัดกะเพรา หมูกรอบนะคะนี่ค่ะแล้วก็มีพริกน้ำปลาให้นะคะแยกไปอย่างนี้เลยค่ะชุดหนึ่งนะคะนี่ห้าสิบบาทคือไม่แพงนะคะ ยายติ๋วก็มารีวิวการขายของของร้านครัวแม่ติ๋วให้ดูนะคะคือทำอย่างนี้ค่ะ วันนี้ออเดอร์มีอยู่ห้ากล่องนะคะ แต่ยายติ๋วให้ชมกล่องเดียวพอนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ love love ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย